สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับช่องน้องบ่อพลอย Family นะคะ อ่ะ เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ เรามาเจอกันกับ เด็กๆที่บ้านเปี่ยมสุขกันนะคะ แม่ๆค่ะ วันนี้เด็กๆได้ได้กินสับปะรดนะคะ เพราะว่าพ่อควานแม่ควานนะคะ ไปรับสับปะรดนะคะ ของมูลนิมูลนิธินะคะ รักช้างและสิ่งแวดล้อมนะคะ ต้องกราบขอบคุณนะคะ ทางมูลนิธินะคะ มูลนิธิรักช้างและสิ่งแวดล้อมนะคะ ได้มาหนึ่งคันรถเต็มๆพูนๆเลยนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะร่วมด้วยช่วยกัน ไปรับสับปะรดแจกนะคะ วันนี้ พูนๆเลยเด็กๆของเราก็ โอ้โห อร่อยสิคะอร่อยสิคะ นี่ เพิ่งมาถึงนะคะ โอ้โห ฟีนมากฟีนมาก มอมแมม พ่อควานแม่ควานกำกำลังมาถึงนะคะ โอ้โหแต่ละเชือกตั้งหน้าตั้งตาทานจริงๆเลยนะคะ อ่าของคุณยายอยู่ตรงนี้นะคะพี่ออมทองเข้าไปในป่าแล้วเดี๋ยวคุณยายพ่อควานก็จะเอาเข้าป่าเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าตากแดดนานๆไม่ได้นะคะอากาศค่อนข้างจะร้อนมากวันนี้นะคะ พี่บัวยืนทานรอๆครับอร่อยไหมครับ อร่อยไหมพี่บัว โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บพี่บัวบอกแซ่บแซ่บแซ่บ อ่า น้องเล็กนะคะ กินไปโยกไปค่ะกินไปโยกไป นี่นะคะ ก็จะมีชื่อนะคะคุณยายวันนาคุณแม่บ่อเงินแล้วก็ พี่บ่อทองนะคะ ก็จะได้ทานด้วยกันตรงนี้ก็พี่ออมทองก็จะได้ทานด้วยกันนะคะก็จะจัดสรรปันส่วนกันไปนะคะจัดสรรปันส่วน แบ่งกันกินนะคะแบ่งกันกินพูนๆเลยนะคะพูนๆเลยนะคะ เต็มกระบะมาเลย เต็มกระบะมาเลย ทุกเช้าจะเป็นต้นต้นหญ้านะคะ วันนี้เป็นต้นสับปะรด ไปช่วยกันขึ้นมา เอามาป้อนเด็กๆกันนะคะ โอ้โห อือหือคุณแม่ อร่อยไหมเอ่ยอร่อยไหมคะโอ้คุณแม่บอกฟินฟินเลยนะคะฟินฟิน คุณยายยืนตากแดดแล้วอ่ะเดี๋ยวพ่อควานลงสับปะรดเสร็จนะคะ ก็จะให้คุณยายไปเข้าป่านะคะ อ่า ป่าก็อยู่ไม่ไกลนะคะ ตั้งหน้าตั้งตากินมากแต่ละเชือกนะคะอ่ะพี่บัวทานหมดแล้ว โอ้พี่บัวทานเร็วมาก ตอนนี้เหลือแต่หัวสับปะรดนะคะ ทานเร็วจังพี่บัว อ่ะน้องเล็กก็ฟินฟินสิคะ นี่ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว จ้าก่อนจ้าก่อนเร็วจ้าสวยๆ เดี๋ยว ยังเคี้ยวสับปะรดยังเคี้ยวต้นสับปะรดอยู่ในปาก คาไม่ออกนะคะคาไม่ออก อาจ้าก่อนค่ะ จ้ายังไงคะ จ้ายังไงเอ่ย
ได้ก่อน
จ้าก่อนอ่ะมาทางนี้มา จ้าก่อนจ้าสวยสวย สวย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 
ได้ก่อน
จ้าก่อนยังไง
ได้ก่อน
จ้าก่อนยังไงนี่ทางนี้ทางนี้ลูกทางนี้ค่ะเออ เดี๋ยว เอามา นี่ทางนี้ค่ะจ้าสวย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 ค่ะ
ได้
เสียงด้วยโอ้ย
ได้ก่อน
เอ้ย อาจ้าก่อนยังไงจ้าก่อนเอาไปให้พี่บัวกินนะเอาไปให้พี่บัวดีกว่ามามาเอามาทางนี้ให้พี่บัวกินดีกว่าให้พี่บัวกินดีกว่าอาจ้าก่อน จ้ายังไงจ้ายังไง ไม่จ้าไม่ได้กินนะคะไม่จ้าไม่ได้กินเอ้ยเสียง
แล้วไม่กิน
เสียงบอกยังไง
ถือพ่อถือ พ่อถือ
อ่ะอ่ะอ่ะเร็วอ่ะนี่อยู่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 นี่ค่ะ อ่ะ
ดูดเอาได้นะ
อ่ะ เออ จริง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 เลยจริงจริงเลย นี่ปอกเปลือกสิคะนู่นปอกเปลือกนะคะ ปอกเปลือกทานนะคะ โอ้ ไหนดูหน่อยสิปอกยังไง ปอกเก่งแท้ปอกเก่งเอ้ย <laughs> ท้าแย่งกล้วยแย่งกล้วย
เล็กขนาดนั้นถ้าเอาได้นะ
แย่งจะแย่งกล้วยจากแม่เอ้ย
เฮ้ยพี่บัวเขาจะ
อ่ะพี่บัวไหนขอยังไงครับ พี่บัวขอก่อนขอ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 โอ้ครับก่อน นี่พี่บัวเสียงโหลด้วยพี่บัวเสียงโหลอ่ะ ครับอีกรอบ เอออ่า
กินกับพี่บัวเอง
น้องเล็กไม่จ้าไม่ให้กินแล้วให้พี่บัวดีกว่า
ผมไม่ได้กินเยอะ หยุดเคี้ยวแล้วแม่ให้เราพอ
อืม
พอเสียงนี้เลยพอหยุดเคี้ยวแล้ว
เอาไปป้อนคุณยายหน่อยไป อาจจะให้ป้อนโอ้จะให้ป้อนจะให้ป้อนอุ้ย เออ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 พี่บัวตั้งใจมาก เอาไปป้อนคุณยายด้วยลูก เดินไปข้างหลังหนูเอาไปให้คุณยายด้วย เออเออเออพี่บัวขอใหญ่เลยเอาไปให้คุณยายด้วย เออชุดหล่อ นี่อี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 ขอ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 นี่สุดหล่อ เอามา อ่ะให้พ่อแบ่งแบ่งคุณยายด้วย อ่ะของน้องอยู่ทางนี้ลูก อ่าให้คุณยายเยอะๆเลยอ่ะ อ่ะป้อน อ่ะ อ่ะอ่ะพี่บัวครับครับอีกรอบครับก่อน ไหนไหนครับครับครับเออน่ารักมากพี่บัวสุดหล่อนะคะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอย Family นะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ กิจกรรมเช้านี้นะคะ ที่บ้านเปี่ยมสุขกันนะคะกิจกรรมเช้านี้ คุณพ่อจะพาคุณยายไปเข้าป่าแล้วนะคะเพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอพักความน่ารักของเด็กๆที่บ้านเปี่ยมสุขไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีนะคะ